คนส่วนใหญ่เวลาที่ประสบความสำเร็จขึ้นมาหรือมีเงินเพิ่มมากขึ้น มักจะพลาดพลาดอะไรรู้ไหมคะ ให้ข้ออ้างกับตัวเองว่าซื้อความสุขให้ตัวเอง อย่างเช่นบางคนก็ซื้อรถนะคะ ซื้อบ้านหลังใหญ่ๆ ซื้อรถราคาหรูแพงๆ ชอบอ้างว่าซื้อความสุขให้ตัวเอง แต่คุณหารู้ไหมว่าแท้จริงแล้วเราไม่ได้ซื้อความสุขให้ตัวเอง แต่เรากลับสร้างภาระให้ตัวเอง เพราะไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังใหญ่รถคันโก้ เราจะเอาภาระมาเพิ่มให้ตัวเอง ในการดูแลบำรุง ในการรักษาทุกสิ่งทุกอย่าง มันเพิ่มภาระ คนส่วนมากจะทำแบบนี้ แต่คนส่วนน้อยจะนำเงินที่ได้มาแล้วไปต่อยอดนะคะ อันนี้เราก็ได้เรียนรู้จาก คนที่ประสบความสำเร็จและเราเดินตามนะคะ เราจึง